จีนไปไกลมากแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะเปิดให้บริการแล้วนะคะสำหรับแท็กซี่ไร้คนขับข้ามแม่น้ำอยู่บนสะพานแม่น้ำแยงซีนี่แหละค่ะที่อู่ฮั่นนะคะมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีนนี่แหละค่ะเป็นภาพของรถแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับนะคะอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เปิดใช้เชิงพาณิชย์แล้วนะคะเป็นการข้ามแม่น้ำเป็นครั้งแรกด้วยละค่ะก็แน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะจีนยุคใหม่ค่ะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะคะทุกอย่างใช้ เอ ไอ นะคะใช้เทคโนโลยีหมดค่ะสมกับที่โลกนะคะเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีแล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านแท็กซี่ไร้คนขับนะคะเอ่อเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับนะคะโดรนไร้คนขับค่ะการ คิว ซี การประกอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้ก็ใช้หุ่นยนต์หมดแล้วค่ะแม้กระทั่งยาหม้อของจีนนะคะยาแผนจีนค่ะก็ใช้หุ่นยนต์ในการต้มในการยกหม้อแล้วนะคะจีนยุคใหม่เดินหน้าขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีค่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่จีนจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแทนที่สหรัฐนะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะท่านผู้ชมคะจีนเนี่ยเปลี่ยนจากยุคเดิมนะคะที่เดินหน้าอสังหาริมทรัพย์พอหมดยุคแปดยุคของธาตุดินยุคของอสังหาริมทรัพย์นะคะเข้าสู่ยุคเก้ายุคของเทคโนโลยีจีนก็กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านนะคะเศรษฐกิจจากอสังหาริมทรัพย์ไปสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่เดินหน้าขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีค่ะไม่ว่าจะเป็น เอ็น อี วี นะคะหรือว่าการใช้ เอ ไอ การใช้หุ่นยนต์ต่างๆในชีวิตประจำวันที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะเพราะฉะนั้นสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจจีนแต่อย่างใดเขาเป็นคนทำข้อเส้นทางสายไหมมากับมือนะคะจีนกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่จีนกำลังเสื่อมสภาพลงนะคะมันไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะมันเป็นเพียงสิ่งที่ตะวันตกอยากจะให้เป็นค่ะและจีนก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะคะเดินหน้าพัฒนาตัวเองค่ะพัฒนาเองนะคะเจริญรุ่งเรืองเองค่ะไม่มัวแต่ไปยุ่งกับใครนะคะเดินหน้าพัฒนาตัวเองท้ายที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะเส้นทางสายไหมของสีจิ้นผิงนะคะก็จะเดินหน้าเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน ซี เก้าหนึ่งเก้า ที่กำลังจะมาแถวๆรอบบ้านเราในเอเชียใต้แล้วด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมีรถไฟนะคะความเร็วสูงค่ะที่เร็วกว่าเครื่องบินด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้สถานีที่แอนตาร์กติกาที่ขั้วโลกใต้ก็เสร็จแล้วค่ะส่วนสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ที่เราจะเดินทางไปมาหาสู่อวกาศได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในอีกหกปีข้างหน้านะคะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันสามสิบ นะคะ อวกาศเชิงพาณิชย์ที่อยู่ในเส้นทางสายใหม่ของจีนของสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างพร้อมเปิดให้บริการแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะจีนเองเดินหน้าขับเคลื่อนเทคโนโลยีด้วยตัวเองค่ะ แม้กระทั่งเรือสำราญนะคะลำใหญ่ที่สุดในโลกที่จีนต่อเองค่ะ ลดการพึ่งพาต่างชาติ ตอนนี้ก็คลอดออกมาเป็นลำที่สองแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ลำแรกนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวค่ะ